ปากั๋นไปตางตี้บ่ดี ขับรถเครื่องเวย อู้วาจ๋าบ่ม่วนบ่งัน อนาคตของลูกๆ ก็ไม่มีทางสว่างไสวครับ ลูกๆ ต้องรู้จักกับสุภาษิตไทยที่เราบอกว่า คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ข้อคิดที่สองที่เป็นข้อคิดผู้อำนวยการกำชับในวันนี้ ก็คือในเรื่องของการเปรียบเทียบ ลูกไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับ เพราะการเปรียบเทียบกับคนอื่นจะนำความทุกข์มาให้ สมกับสุภาษิตฝรั่งที่บอกว่า "Comparison is a thief of happiness." การเปรียบเทียบคือขโมยของความสุข เฮามีความสุขหรอครับ ถ้าเฮาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคนไก๋ วันนี้ผู้อำนวยการ คุณครูเองเนี่ย ทำในสิ่งที่คุณครูฮักด้วยใจ๋ ผู้อำนวยการมานี้บ่มีตังค์สักบาทนะครับ ถามแม่นภา อดีตฮักษาการ แต่ผู้อำนวยการมาด้วยหัวใจ๋ บ้านก็เดี๋ยวจะนิมนต์ไหว้สาพระคุณเจ้าไปสืบถอนสักหน่อยนะครับ มาจากสองมือตี้ยกมือ 10 นิ้วไหว้สา อู้ในที่ประชุมผู้ใหญ่บ้านครับ ป้อแม่พี่น้อง บ่ต้องฮ้องสตางค์จาก ผอ. อู้แล้วครับว่าตึงบ่มีครับ แต่ตี้มีคือปัญญากับหัวใจ๋ ถ้าท่านพึงพอใจ๋ ขอเสียงปรบมือเป๋นก๋ำลังใจ๋โฮงเฮียนหน่อยครับ และท่านก็บ่ต้องมาถาม ผอ. ว่า ผอ. จะย้ายเมื่อใด ท่านบ่ต้องถามครับ บ่าเดี่ยวนี้อยู่ยังบ่เถิง 2 เดือนเนี่ยครับ ยังบ่ต้องถามว่าจะย้ายเมื่อใด ผอ. ทำดีที่สุด และอนาคตทำดีที่สุดครับ Defining the future ปัจจุบันทำดี อนาคตย่อมเป็นสิ่งที่ดี ลูกๆ คือรุ่นแรกที่จบการศึกษาแบบนี้ ไร่หลวงไม่เคยเป็นแบบนี้ลูก วันนี้เป็นแล้ว และต่อจากนี้ไปปีหน้าซ้ำจะคึกกว่านี้นะครับ อันนี้ขนาดอยู่ 2 เดือนนะครับ ถ้า 2 ปี๋ ป้อแม่ผู้ปกครองหันแล้วเนาะครับเนาะ ป.6 จะย้ายไปตี้ไหนบ่ครับ ถ้าจะอี้ จะย้ายบ่ครับ บ่ย้ายครับ ถ้าบ่ย้ายนี่ Chiang Mai ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อกับท่านโสภณปริยัติ Chiang Mai อยู่วัดธรรมไทยพายัพเนี่ย พระคุณเจ้ากับแม่ครูสุคน แม่ครูสุคนก็เหมือนแม่ครูนภา ซึ่งกำปรึกษากับ ผอ. ตั้งแต่ก่อนมาแล้วครับ ผอ. ศึกษาข้อมูลโรงเรียนนี้ดีพอสมควร จึงพัฒนาได้ภายใน 2 เดือนปุ๊บปั๊บ อะหยังบ่ใจ้ต้องใจ้ครับ อะหยังผิดมันต้องถูกครับ และโรงเรียนนี้จะขึ้นด้วยความสง่างาม วันนี้ชุมชนเห็นแล้ว ทุกท่านเห็นแล้ว ก็ขอนะครับ หื้อป้อแม่พี่น้องศรัทธา ตึงพุทธศาสนิกชน คริสเตียนลัทธิของเฮา ลัทธิก็คือโปรเตสแตนต์ ผอ. ไปเข้าไปถึงสองโบสถ์แล้วครับ แล้วก็ฮ้องเพลงได้ตวย